ยังคงเกาะติดกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม คน ผู้เสียชีวิตนะฮะสูงถึง สามสิบสี่ รายยังคงมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ชะล่าใจไม่ได้จริงๆนะฮะ จากกรณีนี้ที่ผมพูดได้เกริ่นไปของคุณพลอย เฌอมาลย์นะครับ ประกาศตรวจผลรอบที่ สี่ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากที่มีเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่เกาะสมุยเกาะพะงัน งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยนะครับแห่คอมเมนต์หลังจากที่ออกมาโพสต์ขอโทษยอมรับผิดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น จากความประมาทของตัวเองการ์ดตกสุดท้ายสร้างความเสียหายยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์นะครับยินดีรับผิดชอบในการกระทำของตัวเองชาวเน็ตได้มีการคอมเมนต์ประมาณนี้นะครับ บอกว่าถือว่าเป็นตัวอย่างของคนของคนการ์ดตกนะครับไปเที่ยวขนาดนี้ ติดก็ไม่ใช่เรื่องแปลกพลอยไม่มีความรับผิดชอบรวมไปถึงวิจารณ์อยากให้เล่าอยากรวมไปถึงวิจารณ์ว่าอยากให้ดาราคนบันเทิงเห็นใจประชาชนให้มากกว่านี้ครับ
ด้านคนบันเทิงที่ประกาศติดเชื้อมีเพิ่มอีกหนึ่งคนค่ะ ผู้ประกาศข่าวชนรัศมีงาทวีสุข แจ้งผ่านช่องทางโซเชียลของตัวเองว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า และได้เข้ารับการรักษาทันที พร้อมเผยไทม์ไลน์อย่างละเอียด คาดว่าได้รับเชื้อจากมารดาซึ่งเป็นผู้ป่วยฟอกไตที่โรงพยาบาล ตอนนี้มีอาการปอดอักเสบเล็กน้อย ได้รับการรักษาด้วยยาฟาวิพิราเวียเรียบร้อย ส่วนนักร้องหนุ่มเต้วิศรัตน์ที่ก่อนหน้านี้รักษาตัวหายจากโควิด สิบเก้า กลับมาพักฟื้นที่บ้าน ล่าสุดแจ้งข่าวดีคุณพ่อคุณแม่ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ได้กลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้วเช่นกัน โดยเต้บอกว่าอาการของคุณพ่อคุณแม่เชื้อไม่ลงปอด เหลือกักตัวต่ออีก สิบสี่ วันก็น่าจะเป็นปกติแล้ว ส่วนของผมก็ต้องบริหารฟื้นฟูปอดที่ถูกเชื้อทำลายไป ขอส่งกำลังใจต่อให้ผู้ป่วยท่านอื่นหายไวๆนะครับ ส่วนตลกชื่อดังจาตุรงค์โพธารามได้ออกมาโพสต์ผลตรวจโควิด สิบเก้า พร้อมแจ้งผลตรวจเมื่อเช้านี้ว่าเป็นลบค่ะ ซึ่งก็เป็นการตรวจเพื่อความสบายใจ
มากันที่ณเดชน์ คูกิมิยะนะครับได้บริจาคเงิน ห้าแสน บาทครับสมทบทุนสร้างห้องรักษาผู้ป่วยโควิดให้กับโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับตามด้วยโตโน่ภาคินเลยนะฮะขอเชิญชวนนะครับเป็นหนึ่งส่วนในกิจกรรมล้านกำลังใจต้านภัยโควิด สิบเก้า ช่วยเหลือชาวขอนแก่นโดยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นขอเชิญชวนนะฮะผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคเพื่อนำไปสนับสนุนสร้างห้องรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้ในโรงพยาบาลสนามครับ
ได้ยินว่าครั้งนี้ขอนแก่นบ้านเราโดนหนักเลยนะครับ ทางคณะแพทยศาสตร์นะครับ มีความตั้งใจมากๆนะครับ ที่จะช่วยคุณหมอคุณพยาบาลครับ ในการที่จะหา ไม่ว่าจะเป็นการสร้างห้องของผู้ป่วย หรือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เอาไว้ช่วยดูแลผู้ป่วย แล้วก็รักษาผู้ป่วย
ส่วนหนุ่มกัปตันภูทะเนศก็ขอช่วยอีกแรงด้วยการบริจาคโลหิตพร้อมบอกว่ามีมากช่วยมากมีน้อยช่วยน้อยไม่มีช่วยให้กำลังใจพร้อมขอบคุณทีมบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานอย่างหนักเพื่อทุกคน ส่วนสองสาวจ๊ะนงผณีและไดแดน่ายังไม่หยุดลุยช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องล่าสุดบริจาคหน้ากาก หนึ่งหมื่น ชิ้นรวมมูลค่ากว่า สองจุดเก้า ล้านบาทเพื่อนำไปแจกจ่ายต่อกับคณะทำงานและในชุมชน
มากันที่น้องใหม่ ดาวิกานะฮะก็เดินหน้าครับส่งมอบกล่องรอยยิ้มเป็นครั้งที่สองแล้วเพื่อมอบให้กับผู้ที่เดือดร้อนจากการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ครั้งนี้มีหวานใจอย่างหนุ่มเต๋อ ฉันทวิชช์และผู้จัดการส่วนตัวมาร่วมด้วยอีกแรงหนึ่งนะครับปิดท้ายกันที่สองดารามาฝีมืออย่างคุณนุ้ยสุจิราและพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ รวมถึงนักแสดงจากละครเรื่องเดียวกันร่วมจิตเป็นจิตอาสานะครับในกิจกรรม ดอนแจ่ม ร่วมใจต้านภัยโควิด สิบเก้า นะฮะทำกล่องอาหาร สองร้อย ชุดที่ร้านอาหารอาจารย์มาริกานะครับส่งให้กับทีมแพทย์บุคลากรที่โรงพยาบาลบำบำราศนราดูรนะครับและโรงพยาบาลพระปิ่นเกล้าครับ
นี่แหละครับ กำนันของคนไทยทั่วประเทศ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ